Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบัน อนาคตของชาวราศีกันย์นั่นเองนะ ไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีกันย์คือ Queen of Swords The Tower สามไม้ The Magician นะ แล้วก็ต่อมาด้วย 6 ดาบนั่นเองนะ สำหรับไพ่ Queen of Swords นะ ผู้หญิงชาวราศีกันย์นะ ในช่วงนี้หรือว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ เพราะมันเป็นไพ่ในอดีตอยู่เหมือนกันนะคือชาวราศีกันย์ผู้หญิงนั้นจะมีบุคลิกที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง จะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไร คุณมักที่จะใช้ความแน่วแน่ ใช้ความแบบเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในการแบบ ตัดสินใจอะในแต่ละครั้งไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงาน หรือว่าในเรื่องของความรักก็ตามนะ อันนี้ก็คือตัวไพ่ของผู้หญิงชาวราศีกัน และอีกอย่างหนึ่งเวลาโกรธหรือเวลาที่แบบงอนกันกับแฟนนี่ค่อนข้างงอนนานนะผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะ บางทีแฟนหรือคนรอบข้างหรือคนรักพยายามตักเตือนหรือพยายามที่จะบอกให้คุณแบบเปลี่ยนความคิดไม่ต้องทำสิ่งนั้นหรอก มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบอันตรายเกินไปคุณทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นแรงจูงใจให้กับผู้หญิงชาวราศีกันนั้นอยากทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาใบนี้ผู้ชายชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณได้คบหาดูใจนะ หรือเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีบุคลิกที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ แล้วเธอ กล้าคิดกล้าลงมือทำกล้าตัดสินใจ ถึงแม้ว่าบางช่วงในอดีตที่ผ่านมาเธออาจจะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานโรแมนติกอะไรมากมายนัก แต่เธอเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ในเรื่องของการทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะ บางที เวลาที่คุณทำให้เธอโกรธเธองอนเนี่ย เธอจึงงอนคุณนานนิดนึงนะคะ เพราะเธอก็มีเหตุผลของเธอนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower ใบนี้ในอดีตของชาวราศีกันนั้นบอกให้รู้ว่าเป็นไพ่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นนะ เสียความรู้สึกหรือความหวังความเชื่อใจนั้นมันพังทลายลงเหมือน The Tower นะเหมือนตัวไพ่ใบนี้เลยนะแปลแบบตามตรงเลย อาจจะเป็นตัวชาวราศีกันเองหรือคู่รักของคุณเองก็ได้นะแต่ว่าบางทีงอนกันโกรธกันหรือเลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกันแต่ว่าความรู้สึกนั้นไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้นะ ไม่ว่าจะความเชื่อใจความไว้ใจ หรืออะไรก็แล้วแต่คนเรานะคะมันมีได้แค่ครั้งเดียวกับคนคนเดียวเนี่ยจริงๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าในความรักบางทีมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเก็บงำความลับมาเป็นเวลานานแล้ววันหนึ่งพอความลับ มันถูกเปิดเผยนะก็ทำให้ความรักนั้นสั่นคลอนได้เหมือนกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สามไม้ ในอดีตของชาวราศีกันนั้นความรักความสัมพันธ์บางทีต้องใช้การรอคอยต้องใช้ความอดทนเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักด้วยนะคะอดทนการรอคอยอดทนที่จะเป็นแฟนกันอดทนว่าความรักของเราทั้งสองคนนะคะจะสมหวังกันเมื่อไหร่หรือไปถึงฝั่งฝันกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันใช้ความรักความอดทนค่อนข้างเยอะมีบางคู่นะอาจารย์บอกเลยที่คบหาดูใจกันมานานแต่ มีฝ่ายหนึ่งพร้อมแล้วที่จะแต่งงานแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจะต้องจำเป็นจำใจที่จะต้องรออีกฝ่ายหนึ่งให้พร้อมนะอันนี้ก็เป็นความรักแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรอคอยอะไรประมาณนี้นะคะนะต่อมาเป็นไพ่ The Magician ใบนี้การเอาตัวรอดไหวพริบปฏิภาณของชาวราศีกันนั้นดีอยู่แล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมาอันนี้ก็ไม่ได้ ยุ่งเกี่ยวหรือว่าไม่ได้วิเคราะห์ในเรื่องนั้นสักเท่าไหร่นักแต่อาจารย์บอกเลยถ้าชาวราศีกันรักหรือชอบใครขึ้นมาแล้วนะคุณจะยอมทำตามเขาทุกอย่างเหมือนจักรวาลนี้นะคะแบบ สร้างขึ้นมาเพื่อเราสองคนเหมือนคุณเหมือนเป็นโลกทั้งใบของฉันเลยนะอะไรประมาณนั้นนะแล้วสำหรับตัวไพ่ใบนี้คือ Six Sense ลางสังหรณ์เนี่ยแม่นยำมากๆนะนี่ก็คือแบบ ช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าแบบชาวราศีกันรู้สึกแบบมีลางสังหรณ์แบบนี้มีเซนส์แบบนี้มันมักที่จะแม่นยำแล้วก็ถูกมากๆด้วยนะ ความรักส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการที่คนอื่นมาหลงคารมหลงในคำพูดในการพูดจาของชาวราศีกันนั้นดูมีหลักการดูมีเหตุมีผลนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบรูปหล่อเป็นรองอะคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองอะไรประมาณนั้น ต่อมาเป็นไพ่8ดาบ ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันนะอาจารย์คิดว่านะความรักบางทีมันทำให้คุณกดดันเก็บกดขนาดนี้เลยเหรอชาวราศีกันคุณลองถามใจคุณดูนะทำไมความรักดีๆความรักที่มันราบรื่นอะไรเงี้ยไม่เกิดกับชาวราศีกันบ้างทำไมต้องมีอุปสรรคทำไมต้อง มีความกดดันมีความ บางทีนะชาวราศีกันหลายคนถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะเราทำเพื่อคนที่เรารักแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากทำด้วยซ้ำไปนะมีหลายครั้งเลยชาวราศีกันทำแบบนั้นก็เพื่อความรักคำเดียวเลยนะ แล้วบางทีนะคุณแบบ ปิดหูปิดตาตัวเองก็ทำไปคบกันไปนะ จะมีความกดดันจะมีอะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังแบบคบกันอยู่อะไรประมาณนี้ก็มีกรณีแบบนี้เหมือนกันนะ โอเคในอดีตของชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะราศีธาตุไฟ ราศีธาตุน้ำเข้ามาด้วยนิดนึงอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่ามีธาตุลมค่อนข้างเยอะ ต่อมา เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาว ราศีกันค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกของ ชาว ราศีกันคือ1ไม้1ดาบโอ้โหเรียงกันมาเลยนะเนี่ย The Emperor Queen of Cup แล้วก็ต่อมาด้วย The Fool นั่นเองนะโอเค สำหรับไพ่ Eight of Wands นะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันนั้นนะมันแบบว่ามีใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นโอกาสหรือเปิดโอกาสให้คุณได้เจอได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะบางทีคุณไปทำงานไปออกนอกสถานที่หรือไปอะไรเกี่ยวกับการทำงานแล้วบังเอิญไปเจอคนคนนี้นะคะคนที่ใช่คนที่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเกิดขึ้นได้นะจากการแบบไปติดต่องานหรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะในปัจจุบันต่อมาเป็นไพ่ Eight of Swords ใบนี้ความมุ่งมั่นความตั้งใจของชาวราศีกันนั้นไม่เคยทรยศคุณ นะแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะในช่วงนี้ถ้าใครจะจีบใครหรือว่าใครจะพยายามเข้าหาคนรักหรือใครสักคนหนึ่งช่วงนี้อาจารย์บอกเลยชาวราศีกันนั้นลุกหนักพอสมควรแล้วก็มีความพยายามมากๆนะคะจะทำให้สำเร็จจะจีบให้ติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ บางทีแล้วคุณต้องใช้ความพยายามนะคะทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณไม่มีใครมาช่วยหรือหาใครมาช่วยหรือแทบที่จะไม่ได้เลยนะในความรักก็เช่นเดียวกันนะถ้าคุณเชื่อมั่นว่า คนที่คุณคบอยู่ในตอนนี้เขาเป็นคนที่ใช่เขาเป็นคนที่แบบ หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยคุณจะไม่ยอมปล่อยมือคนคนนั้นไปจะทำทุกวิถีทางให้ได้คบกันนะ ต่อมา The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกันนั้นบอกให้รู้ว่า70%ของผู้หญิงชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณนะและมีโอกาสว่าเขานั้นจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยในกรณีนี้นั่นเองนะนี่ก็คือบุคลิกของเขาด้วยบุคลิกของเขาค่อนข้างน่าเกรงขามนะอาจจะเป็นผู้ชายไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ แต่เขาเป็นคนที่มีความเป็นมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่เต็มตัวเลยและเปอร์เซ็นต์ที่เหลือผู้หญิงชาวราศีกันคือชาติเดียวกันกับคุณนะก็คือเขาจะมีหน้าที่การงานที่น่าเกรงขามนะยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นทหารเป็นตำรวจยศใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นนักการเมืองหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น และผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณชอบคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณซึ่งตรงกันข้ามกันกับผู้หญิงชาวราศีกันนั่นเองนะ แล้วผู้ชายชาวราศีกันนะเวลาที่คุณมีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมักที่จะเป็นผู้ชายที่แบบ มักที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักหรือบางทีอาจจะเผลอตัดสินใจแทนคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่าทำบ่อยๆนะมันไม่น่ารักนะคะสิ่งไหนก็ตามนะคะเป็นสิ่งที่แบบอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาหรือเรื่องภายในครอบครัวเขาเราก็ไม่ต้องไปตัดสินใจช่วยเขาหรือให้เขาก็ได้นะเพราะว่าคุณชอบ เป็นประมาณบุคลิกของผู้ชายแบบ เป็นหัวหน้าครอบครัวฉันสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะอะไรประมาณนี้โชว์พาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Cup ผู้หญิงชาวราศีกันไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายนะในช่วงนี้ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะเซนซิทีฟง่ายด้วยในเรื่องของความสับสนกังวลใจก็มีเข้ามาให้ผู้หญิงชาวราศีกันได้กังวลอยู่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าคุณรักเขาไหมกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรักเขานะคุณมีความหวังดีกับเขาจนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันทำดีแล้วหรือยังฉันทำหน้าที่แฟนดีแล้วหรือยังฉันทำหน้าที่ภรรยาดีแล้วหรือยังฉันทำหน้าที่แม่ของลูกคุณได้ดีหรือยังอะไรประมาณนี้นะจนบางทีเกิดความคิดสับสนกังวลใจนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกัน นะมีโอกาสได้สูงว่าคุณจะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่รักคุณด้วยความรักความจริงใจจากเธอจริงๆนะคะแล้วบางทีเธออาจจะเซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความรู้สึกอะไรบ้างอย่างเงี้ยคุณก็ควรที่จะเข้าใจเธอด้วยนะบางทีในเรื่องของอารมณ์ นะในเรื่องของคำพูดของคุณบางทีอาจจะไปทิ่มแทงใจของเธอได้ง่ายเพราะว่าเธอเซนซิทีฟง่ายในช่วงนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool นะไพ่ใบนี้เหมือนเป็นคนที่มีอิสระเสรีชอบความเจ้าสำราญชอบการเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นตัวบุคลิกของชาวราศีกันเองหรือคู่รักของชาวราศีกันที่มีบุคลิกดังต่อไปนี้หรือไม่นั่นเองนะคะแต่เป็นคนที่ชิลๆกับในเรื่องของความรักนะเป็นคนที่ชิลๆยิ่งเป็นคนโสดชาวราศีกันยิ่งชิลไปกันใหญ่นะ ถ้า คุยกันได้ก็คุยคบกันได้ก็คบก็คุยกันไปก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะคะก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรกับความรักหรืออะไรมากมายในช่วงนี้นะแล้วถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะจะยิ่งไม่ชอบให้แฟนมา control ชีวิตนะหรือ เลิกงานแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านทำไมยังอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ชาวราศีกันรู้สึกอึดอัดกับความรักครั้งนี้มากๆนะถ้าแฟนหรือทำตัวแบบ เหมือนเป็นคนที่ control ชีวิตของคุณเกินไปอ่ะมันไปกันไม่ได้นานนะมันอึดอัดนะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีธาตุลมและก็ราศีเมษด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนกันยายนของชาวราศีกันนั่นเองนะคะ ราศีกัน ในเดือนกันยายนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะ ใบแรก9ดาบเลยนะเนี่ย Wheel of Fortune 2ถ้วยJustice แล้วก็ต่อมาด้วย4ดาบนะ โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกเลย ไพ่ใบแรกคือไพ่9ดาบที่บอกให้รู้ว่า คุณมีความรู้สึกแบบนอนไม่ค่อยหลับนะคะจิตตกวิตกกังวลง่ายนะในช่วงนี้ มีอะไรก็เก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยในช่วงนี้จะเป็นแบบนี้จนบางทีคุณอาจจะหลับหลับตื่นตื่นก็ได้หรือหลับไปแล้วอาจจะฝันร้ายในช่วงนี้นะแล้วมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีกันได้ นะอันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของการนอนหลับในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนอนให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มที่กินอาหารให้มีประโยชน์นะ และอีกอย่างนึงอาจารย์มีเรื่องให้น่ากังวลนิดนึงบางทีอาจจะคิดมากไปเอง นะไม่ว่าจะคิดมากในเรื่องของความรักเนี่ยนะชาวราศีกันจะเป็นคนที่ชอบคิดนะเวลาตกถึงตอนกลางคืนเนี่ยคิดมากทันทีก่อนจะนอนนี่แหละเริ่มคิดมากเลยนะจนทำให้คุณนอนไม่หลับถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีกันก็แล้วกันอย่าคิดมากจนเกินไปบางทีมันอาจจะบั่นทอนความรู้สึกของคุณแล้วก็บั่นทอนสุขภาพของคุณด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่า Wheel of Fortune บอกเลยถ้าคนโสดชาวราศีกันคนใดในช่วงนี้นะคุณคิดว่าคุณโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะนั่นนี่นะคะฉันก็ทำงานไปวันๆก็ไม่ได้ไปเจอใครแต่คุณรู้ไหมว่าพรหมลิขิตหรือว่าบุพเพสันนิวาสนั้นเขาทำงานอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งคุณจะได้เจอกับเขาแน่นอนนะคุณอาจจะเคยทำกรรมดีร่วมกันมาแล้วคุณสองคนมาเจอกันแล้วกลายเป็นคู่รักหรือคู่แท้กันนะแต่ถ้าคุณเคยทำกรรมไม่ดีร่วมกันมานั่นนี่นะในอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมาเจอกันนะ จะกลายเป็นคู่กรรมทันทีนะอันนี้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่แบบ ฟ้าดินเขาลิขิตไว้แล้วอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็คุณจะต้องเจอกับคนแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะในเรื่องของสุขภาพคุณจะได้เจอยาที่ดีหรือได้รักษากับหมอที่ดีหรือหมอที่เก่งแล้วทำให้คุณมีอาการดีขึ้นก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่สองถ้วย ใบนี้บอกให้รู้ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ใครคบหาดูใจกับใครหรือมีคู่รักหรือมีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้ความรักของคุณสองคนนั้นเข้าใจกันเป็นอย่างดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะเหมือนความรักที่แบบ มันเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วอ่ะมันพร้อมที่จะเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้เลยนะคะรอแค่เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พร้อมแค่นั้นเองนะคะตัวชาวราศีกันยังไม่พร้อมนะหรือว่าฝ่ายคนรักของคุณอาจจะพร้อมแล้วหรือฝ่ายคนรักของคุณยังไม่พร้อมแต่ชาวราศีกันพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รอให้พร้อมทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองนะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบอยากจะเจอเนื้อคู่อยากจะเจอใครสักคนนึงเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอกับคนคนนี้นะคะแล้วคุณเจอเขานะคุณจะรู้สึกแปลกใจเอ๊ะรู้สึกคุ้นๆนะ นิสัยใจคอไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างของคุณสองคนนั้นเข้ากันได้เป็นอย่างดีนี่คือสัญญาณของรักแท้ค่ะ ต่อมาเป็นไพ่จัสติกเป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วไพ่ใบนี้คือความรักอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจกันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลนะจะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็ไม่ชอบไปเอาเปรียบคนรักแล้วก็ไม่ชอบให้คนรักนั้นมาเอาเปรียบตัวเองคนรักความรักนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความแฟร์หรือความยุติธรรมเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันหรือคู่รักของชาวราศีกันก็ได้ที่มีบุคลิกดังที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนั่นเอง ต่อมา เป็นไพ่สี่ดาบ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้น บล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะไม่ว่าจะบล็อกเบอร์ Instagram Twitter Line หรือทุกช่องทางนะ ก็ฉันเหนื่อยแล้วไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ไม่อยากที่จะรับฟังเหตุผลหรือไม่อยากที่จะ รับฟังคำขอโอกาสจากคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนความรู้สึกเหมือนมันเหนื่อยนะกับการที่จะต้องให้อภัยให้โอกาสกับคนคนเดิมตลอดเดิมๆซ้ำๆอ่ะนะคะจึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะบล็อกกันเอาไว้ในตอนนี้ก็เป็นไปได้สูงนะและอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้แบบหมดรักกันซะทีเดียวแต่มันเป็นความรู้สึกแบบมันเหนื่อย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันห่างเหินไปอ่ะนะหรืออีกนัยยะหนึ่งบล็อกกันหรือเลิกกันทั้งๆที่ยังรักอ่ะอันนี้มันเจ็บมากนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนกันยายนของชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำราศีตุลนะ โอเคต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันค่ะ ไพ่ใบแรกไพ่สรุปคือไพ่10ไม้7ไม้แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือถ้วยนั่นเองนะ สำหรับไพ่10ไม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่หรือประนีประนอมกันหรือพยุงกันเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังชิวๆนะคะขอให้ มันเป็นไปตามแบบธรรมชาติอะไรก็ว่ากันไปแต่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามประคับประคองนะอีกฝ่ายหนึ่งพยายามพยุงเลยแหละนะคะนะอันนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีกันหรือคนรักของชาวราศีกันก็ได้นะที่พยายามประคับประคองหรือพยายามพยุงความรักความนี้ครั้งนี้เอาไว้อยู่นั่นเองนะ แต่มันก็เหนื่อยนะเป็นความรักที่แทบจะเป็นไปไม่ได้มันเหนื่อยมันหนักยังไงก็ไม่รู้นะมันต้องแบกรับความรู้สึกเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยเหรอนะคะต่อมาเป็นไพ่7ไม้ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นมีความพยายามมีความอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะพยายามอดทนหรือพยายามประคับประคองสถานะความสัมพันธ์ในครอบครัวถ้ามีลูกด้วยกันแล้วนะยังคงรักษาสถานะพ่อรักษาสถานะแม่ของลูกเอาไว้อยู่อะไรอย่างนี้นะหรือบางทีความรักนั้นเกิดความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้นะบางทีอาจจะคิดมากไปด้วยคิดมากไปเองมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อยากจะเตือนชาวราศีกันอย่าคิดมากอย่าคิดไปเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Cup ใบนี้ถ้าชาวราศีกันคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนั้น ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีความรักความหวังดีที่มอบให้กับคุณแบบเต็มเปี่ยมมากๆเลยเขามี passion ที่ดีเขาพยายามที่จะทำให้คุณมีความสุขเขาพยายามทำให้คุณมีเสียงหัวเราะเวลาที่ เขาอยู่กับคุณหรืออะไรก็ตามพยายามแบ่งเบาภาระทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเครียดเขาก็จะพยายามทำให้คุณมีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือบุคลิกของเขานะคะนะจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้นะน่าจะเริ่มจากการแบบมีความรู้สึกดีๆนะคะที่รักผู้หญิงคนนึงมากๆก่อนแล้วก็พัฒนากลายไปเป็นความรักในที่สุดก็ได้เช่นเดียวกันนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ